นนท์เดอะซีรีส์ หลังจากที่นนท์ ออกเดินทางฝ่าฟันอุปสรรคมากมายเพื่อตามหาผู้เป็นแม่ จนได้รู้กับความจริง ว่าแม่ของตนนั้นได้ตายจากไปนานแล้ว ทุกความฝันในยามหลับไหล ที่เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด เป็นเพียงภาพลวงตา และแผนการของหากอม ผีร้ายผู้เป็นพ่อแท้ๆของนนท์ และยังเป็นคนฆ่าแม่ของเขาด้วยน้ำมือของมันเอง การเผชิญหน้ากันในครั้งนั้น ทำให้นนท์เกือบเสียท่า แต่ก็ได้สองสหายอย่างแผนกับเจ้านกเอี้ยง ที่ร่วมเดินทางมาด้วยกันเข้าช่วยเหลือ รวมถึงอาจารย์คม ที่เป็นคนผนึกผีร้ายลงในยันได้สำเร็จ แต่ทว่า วินาทีนั้น อาจารย์คมกลับถูกมันฉุดกระชากลงไปด้วยต่อหน้าต่อตาของนนท์ ชนวนของการเดินทางครั้งใหม่ จึงได้เริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง นนท์ต้องหาทางช่วยอาจารย์คมออกมาให้จงได้ และครั้งนี้ เขารู้ตัวเอง ว่าจะต้องแข็งแกร่งกว่าที่เคย เพราะอุปสรรคที่รออยู่เบื้องหน้านั้นไม่ธรรมดาแน่นอน หลังจากที่นนท์ แผนและเจ้านกเอี้ยง เดินทางกันมาหลายชั่วโมง ทั้งสามก็มานั่งพักที่ใต้ร่มไม้ โดยที่นนท์นั้น เอาแต่นั่งจ้องแผ่นยันโบราณของอาจารย์คม ด้วยจิตใจอันว้าวุ่น เขาไม่รู้เลย ว่าอักขระที่ลงในแผ่นยันนี้คืออาคมอะไร ซึ่งนั่น ยิ่งทำให้คิดไม่ตกว่าจะต้องทำยังไงหรือต้องไปที่ไหนกันแน่ เขารู้สึกเหมือนตัวเองกำลังเดินไปบนเส้นทางที่มีจุดมุ่งหมายแต่ไร้ซึ่งหนทางที่จะไปถึง ส่วนแผนที่นั่งอยู่อีกมุมหนึ่ง เขาก็คิดทบทวนเรื่องราวที่เกิดขึ้น พอได้อยู่กับตัวเองแล้ว ความรู้สึกมากมายก็ประดังประเดเข้ามา ทั้งโกรธทั้งเศร้า ผสมปนเปกันไปหมด เขายังมีคำถามอีกมากมายที่อยากจะถาม ภาพของท่านตาที่เหี่ยวแห้งไปต่อหน้า พร้อมกับเสียงร้องโหยหวน มันเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว จนแผนไม่มีเวลาได้เศร้า
เฮ้ยเป็นอะไรอยู่ๆร้องไห้ฟูมฟายไหนดูสิเฮ้ย อยู่ๆทำไมเจ้าถึงร้องไห้ล่ะเนี่ยฮะ
ข้าแค่คิดถึงท่านตา แผนบอกเสียงสะอื้น พร้อมกับปาดน้ำตาไปด้วย
คงไม่ได้มีแต่เจ้าที่กำลังเศร้าหรอก เฮ้ยนี่เจ้าจะนั่งจ้องยันนั่นอีกนานไหมเนี่ยฮะ โอ้ยโอ้ยเป็นเข้าไปใหญ่เลยเฮ้ยอย่าเพิ่งทำหน้าอมทุกขนาดนั้นสิ มันต้องมีสักทางช่วยได้ละนะ
ถ้าเองอยากร้องไห้ก็ร้องออกมาเลยข้าเข้าใจความรู้สึกเอง ข้าไม่ได้จะร้อง บอกตามตรงข้าไม่รู้ว่าจะต้องไปที่ไหน
เจ้าผ่านเรื่องร้ายๆมาตั้งเยอะและครั้งนี้ก็ด้วยข้าเชื่อว่าเดี๋ยวเจ้าก็หาทางจนได้นั่นแหละ สู้ๆนะเป็นกำลังใจ
นี่เองไปกินอะไรผิดสำแดงมาหรือเปล่าเจ้าเอี้ยง
เฮ้ยน้อยนี่ข้าพูดจากใจจริงๆนะเนี่ยเดี๋ยวปฏิตาหลุดเลยเฮ้ย
บรรยากาศหม่นหมองเมื่อครู่ ผ่อนคลายลงจากเสียงเจ้ยแจ้วของเจ้านกเอี้ยง นนมองแผ่นยันในมืออีกครั้ง ก่อนจะเก็บมันลงในย่าม ข้าว่าวันนี้เราพักกันที่นี่แหละพรุ่งนี้ค่อยหาทางกันต่อ งั้นเดี๋ยวข้ากับเจ้าเอี้ยงจะออกไปหาของกินมาให้เอ็งรออยู่นี่แหละ
ฮะ แล้วทำไมข้าต้องไปด้วยล่ะเฮ้ย
ก็เอ็งคุยกับนกได้ไม่ใช่เหรอ ข้าจะให้เอ็งใช้พวกนกในป่าหาช่วยนะสิ ว่าจบ แผนก็ลุกขึ้น เจ้านกเอี้ยงทำเสียงอิดออด
เฮ้ย
แต่ก็ยอมบินตามไปติดๆ
ปิดหูซะข้าขอเตือนไว้ก่อน
แผนรีบทำตามคำสั่ง ก่อนที่เจ้านกเอี้ยงจะสูดลมเข้าเต็มปอด แล้วแผดเสียงร้อง ดังก้องกังวานไปทั่วทั้งป่า เหล่านกน้อยใหญ่ที่ได้ยิน ก็ตอบรับด้วยการร้องขานรับ พร้อมใจกันบินมาเกาะอยู่ตามต้นไม้รอบๆส่งเสียงเจ้ยแจ้วหนวกหู จนเจ้านกเอี้ยงเริ่มทนไม่ไหว
หยุด เงยพูดกันทีละตัวสิข้าฟังไม่รู้เรื่องเลย เจ้าน่ะไอ้เจ้าน่ะเอ้ยไม่ใช่เจ้า เจ้านั่นแหละเจ้าตัวสีดำเจ้าออกมาพูด มาเอ๊ะ ฮะ
เจ้านกเอี้ยงพยักหน้าเข้าใจ
ฮะ
ต่างจากแผนที่ได้ยินแค่เสียงจิบจิบเท่านั้น ก่อนเจ้าเอี้ยงจะหันมาบอกกับแผน ว่าข้างหน้านู้นมีต้นมะม่วงป่าน่าจะเก็บมากินรองท้องได้ เมื่อได้คำตอบแล้ว เจ้านกเอี้ยงก็ไล่นกทุกตัวกลับไป นี่ข้าไม่ได้กินนานแล้วนะเนี่ย แผนพูด ขณะกำลังก้มเลือกเก็บลูกมะม่วง แต่ทันใดนั้น กับดักตาข่ายที่ซ่อนอยู่บนพื้นก็ได้ทำงาน รวบแผนขึ้นไปห้อยต่องแต่งบนอากาศ เจ้านกเอี้ยงที่บินหนีได้ก็ร้องเสียงหลงด้วยความตกใจ เช่นเดียวกับแผน ที่พยายามดิ้นให้หลุด เสียงกระพวนเล็กๆที่ห้อยติดกับดัก ดังขึ้นราวกับเป็นสัญญาณ ยิ่งดิ้นมันก็ยิ่งดังขึ้นเรื่อยๆเจ้าเอี้ยงช่วยข้าด้วย
แล้วข้าจะช่วยเจ้ายังไงเล่า
ในขณะที่กำลังร้องโวยวายอย่างตื่นตระหนก เสียงฝีเท้าปริศนาที่กำลังวิ่งใกล้เข้ามา ก็เรียกความสนใจของทั้งคู่ ร่างบอบบางที่เดินพ้นพุ่มไม้มานาน แม้จะใส่ผ้าคลุมปิดหน้าปิดตา แต่ดูก็รู้ว่าเป็นผู้หญิง แถมยังถือหน้าไม้เล็งมาพร้อมยิงอีกด้วย
โธ่ก็นึกว่าจับตัวอะไรได้
นี่เองเป็นคนวางกับดักเหรอ
ใช่ฝีมือข้าเองแหละ
ปล่อยสหายข้าเดี๋ยวนี้นะเฮ้ยควัก
เออนันนกพูดได้
นอกจากพูดได้แล้วข้ายังสั่งนกให้มารุมจิกเจ้าได้ด้วยปล่อยสหายข้าลงมาเดี๋ยวนี้
ถ้าพูดจาดีๆข้าก็จะช่วยอยู่หรอกนะแต่ข้าเปลี่ยนใจละลงมาเองให้ได้ก็แล้วกัน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวข้าขอโทษ พวกข้าแค่ตกใจปล่อยข้าลงไปเถอะนะ เจ้าเอี้ยงขอโทษเร็ว
เฮ้ย ขอโทษกันแน่
เด็กสาวรีตามองอย่างครุ่นคิด แต่ก็ไม่มีทีท่าว่าจะช่วยลงมา เกิดอะไรขึ้น ไอ้นนท์ช่วยข้าด้วย
อยู่บนนั้นไปแหละดีแล้ว รู้ไว้ด้วยว่าเพื่อนเองอะพูดจาไม่ดี เจ้านกผีนั่นก็ด้วย
หน่อยนี่เจ้าว่าข้าระเฮ้ย